Hi guys, welcome back to LearnEng at Home and you're now with me, Teacher Farida. ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เก่งอังกฤษจากที่บ้าน by ครูดา และทุกท่านกำลังอยู่กับคุณครูดาไงจะใครล่ะ เอาละค่ะ และวันนี้นะคะ ตามที่ได้แจ้งไว้ในหัวข้อของไลฟ์ในวันนี้เลยนะคะ phrases นะคะ เราจะมาคุยกันถึงสำนวนค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ฝรั่งเนี่ยใช้บ่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะมาคุยเนาะ ตอนนี้ก็ปลดล็อกดาวน์กันไปแล้วนะคะ เราก็เลยอยากจะมาคุยถึงเรื่อง travel phrases that you should know ประโยคเตรียมเที่ยวค่ะ ใครจะไปยกมือขึ้นเลย เอาละนะคะ และในวันนี้ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ความรู้ดีๆ เยอะแยะมากมายที่จะมาพูดคุยกัน ประโยคเหล่านี้คุณครูดาเรียกเขาว่าเป็น instant sentences เลยนะคะ ประโยคกึ่งสำเร็จรูปกันเลยค่ะ เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะคะ และเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูดานะคะ เก่งอังกฤษจากที่บ้าน by ครูดา เก่งอังกฤษได้โดยไม่ต้องท่องจำนะคะ เพียงแค่เราหมั่นฝึกฝนฝึกใช้กันบ่อยๆ โอเค alright, if you guys are ready, so let's get started. ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันเลย และใครที่เพิ่งเข้ามาเจอนะคะ สามารถติดตามคุณครูดาได้ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram และ Line @ นั่นเองนะคะ รวมถึง TikTok ด้วยนะ เพียงพิมพ์คำว่า LearnEngAtHome เก่งอังกฤษจากที่บ้าน by ครูดาค่ะ โอเค already, so if you guys are ready, let's get started. พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ในส่วนของเนื้อหาในวันนี้นะคะ ตามชื่อเรื่องเลย Travel phrases that you should know ประโยคเตรียมเที่ยวค่ะ ตอนนี้หลายๆบ้านนะคะ ก็เริ่มเก็บกระเป๋านะคะ พาลูกๆ พาเด็กๆออกเที่ยวกันแล้ว รวมถึงคุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ ก็ได้วางแผนนะคะ เตรียมตัวที่จะเที่ยวกันแล้ว สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้นอกจากกระเป๋าเดินทางของเราแล้วก็คือประโยคสำนวนเด็ดๆนั่นเองนะคะ ที่เราจะสามารถพกติดกระเป๋าไปเที่ยวกับเราด้วยกันได้เลยจ้า เอาละค่ะ Let's get started with the first sentence นะคะ ลองมาดูที่ประโยคแรกนะคะ Do you have any recommendations นะคะ ประโยคสุดเท่แบกเป้พร้อมเที่ยว Do you have any recommendations? คำว่า recommendations คำนี้ก็แปลว่า มีอะไรแนะนำไหมนะคะ เป็นสิ่งที่สามารถแนะนำได้เนาะว่าอาจจะเป็นเมนูแนะนำหรือว่าเป็น สินค้าแนะนำก็แล้วแต่นะคะเราสามารถใช้ได้เลยพูดตามครูดานะคะ Do you have any recommendations? Do you have any recommendations? Good job. โอเคค่ะ Let's make a move to the second sentence นะคะ มาต่อกันที่ประโยคที่ 2 ค่ะ ซื้อของต้องการจะทราบว่าราคาเท่าไหร่ ง่ายนิดเดียวค่ะ How much is this? How much is this? Or if you want to buy the phone, how much is this phone? If you want to buy the bag, how much is this bag? นะคะ ใช้ได้เลยว่าสิ่งของนั้นนี้ราคาเท่าไหร่ You can use it in the shopping mall or you can use it in the restaurant นะคะ ใช้ได้ทุกที่เลย ใช้เกี่ยวกับการถามราคา Number three, I'd like this. I'd like this อย่างที่เราเห็นนะคะ apostrophe d ตัวนี้นะคะ I'd like this คุณคนนี้ค่ะ มาจากคำว่า I would. I would like this นะคะ I would มีความหมายเดียวกันกับคำว่า I want ค่ะ แต่ว่า more polite นะคะ สุภาพมากกว่านั่นเอง So if you want anything, you just say I'd like this or I'd like this one นะคะ อยากได้อันนั้นอันนี้อันนู้นชี้ไปเลยค่ะนะคะ โอเค ใช้สำหรับบอกความต้องการเนาะ Number four, can I try this on? Can I try this on? You guys don't forget, if you see this one, try this on means something that you can put it on, something that you can wear it นะคะ We can use it with clothes or shoes นะคะ ใช้สำหรับการลองสวมใส่ เวลาเราเข้าร้านไปแล้วขอลองรองเท้าคู่นั้นหน่อยได้ไหม Can I try these shoes on? Can I try that shirt on? นะคะ เป็นการลองสวมใส่ แต่ถ้าเราอยากจะลองชิมนะคะ สมมุติว่าเป็นขนมหรือว่าอาหาร so you just say that can I try this นะคะ ขอลองหน่อยได้ไหม แต่กลับกันนะคะ ถ้าเราเข้าไปที่ร้านรองเท้า แล้วเราบอกว่า can I try this ฝรั่งจะงงนิดนึงแล้วแบบว่าจะกินหรอนะคะ Can I try this ก็คือใช้สำหรับของที่ใช้ทานได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะลองสวมใส่จะลองรองเท้าเราจะใช้ว่า Can I try this on? Okay, remember อย่าลืมนะคะ เอาละค่ะ ไปกันต่อที่ number five. Number five, you might be the one who say it or you might be the one who has been asking about this one นะคะ อาจจะถูกถามซะมากกว่าเนาะว่า do you speak English บ่อยครั้งที่เรามักจะถูกถามเนาะ Do you speak English นะคะ คุณพูดภาษาอังกฤษไหม Do you speak English? Do you speak Arabic? Do you speak Spanish นะคะ พูดภาษานั้นๆไหม ถ้าเราพูดได้เราฟังรู้เรื่อง พอฟังรู้เรื่องอะเนาะ ก็พูดได้แหละ เราก็อาจจะตอบว่า yes, a little นะคะได้นิดหน่อยจ้านะคะ yes, a little ก็พอพูดได้นะเนาะ โอเค เป็นอะไรกับปากกาคุณดาโอเค Yes, a little. Okay, do you speak English or can you speak English? Or if you go outside from Thailand and we would like to talk to someone in English, so we can say, "Do you speak English?" นะคะ คุณพูดภาษาอังกฤษไหมคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะสื่อสารด้วยใช่ไหม ต่อไป number six ค่ะ If you go into the restaurant and you have already reserved for the table for the dinner นะคะ ถ้าเราได้จองโต๊ะไว้แล้ว แล้วเราอยากจะบอกว่า ฉันจองไว้แล้วค่ะ เดินเข้ามาชื่อคุณคนนี้คนนั้นนะคะ You can say that I have a reservation. I have a reservation นะคะ จองตั๋ว เออ ไม่ใช่จองตั๋ว จองโต๊ะไว้แล้วนะคะ It's under ก็คือบอกชื่อไปเลยนะคะ Or I have the reservation, the name is Mrs. Farida นะคะ จองไว้แล้วค่ะ ชื่อคุณ Farida นะคะ Or I have the reservation, it is for Mrs. Farida นะคะสำหรับคุณ Farida Or I have a reservation, it's in Miss Farida นะคะ ก็คือใส่ชื่อไปเลยว่าจองในนามใครนั่นเองค่ะ So for the word reservation นะคะคำว่า reservation ที่เห็นเนี้ยแปลว่าจองนั่นเองนะคะ หรือมันมาจากคำว่า verb ที่เป็นคำว่า reserve ซึ่งแปลว่าจองนั่นเอง โอเคค่ะ So now number seven. If you want something, not only water, you can say about anything นะคะ อยากที่จะได้อะไร you just say "Water, please," for example นะ ต้องการน้ำดื่มนะคะ Water, please. ขอน้ำดื่มหน่อยค่ะ It's okay already, it's already polite นะคะ ก็สุภาพแล้ว But if you want to try to speak more longer นะคะ พยายามพูดให้ยาวขึ้น you might say that "Could I please have some more water? Could I please have some more water?" นะคะ ขอน้ำเพิ่ม อันนี้ในกรณีขอเพิ่ม แต่ถ้าน้ำยังไม่ได้มาเลยเราก็อาจจะบอกว่า "Could I please have some water?" นะคะขอน้ำดื่มหน่อยได้ไหมคะ หรือว่าเอาน้ำมาแล้วนะ มีบริกรมาเสิร์ฟเราแล้วนะคะ waiter or waitress, and you just need more water, you can say that "Could I please have some more water?" ก็จะเป็นคำที่สุภาพมากนะคะ So then number nine ถึงข้อ 9 กันแล้วนะคะ เราต้องการที่จะจ่ายเงินค่ะ แต่ว่า it's like cashless เนาะ ไม่ได้พกเงินสดมา We only have credit cards นะคะ So you will say, "Do you take credit cards? Do you take credit cards?" รับบัตรเครดิตไหมคะ Or you can say, "Do you accept credit card? Do you accept credit card?" นะคะ รับบัตรเครดิตไหม ต่อไปค่ะ number 11 นะคะ ต้องการที่จะ ขอดูภาษาไทยเรียกว่าเมนูนะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า menu menu คล้ายๆกับฟุตบอลนะคะ ทีมฟุตบอลที่หลายๆท่านเชียร์นะคะ ก็คือเราออกเสียงคำนี้ว่า menu เนาะออกเสียงคล้ายๆกับ menu นั่นเองนะคะ Could we have a menu, please? Could we have a menu, please? โอเค ลองออกเสียงตามครูดานะคะ Could we have a menu, please? ขอรายการอาหารหน่อยได้ไหมคะนะคะ menu ก็คือรายการอาหารนั่นเอง โอเคค่ะ และในระหว่างที่ก่อนที่จะไปต่อข้อต่อไปนะคะคุณครูดาขออนุญาตนำเสนอคอร์สเรียนนะคะ We have Talkative English นะคะ คอร์สเรียนที่จะทำให้การใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถ inbox ติดต่อคุณครูดามาได้เลยนะคะ Talkative English with คุณครูดานั่นเองค่ะ Already, let's make a move ไปกันต่อเลยนะคะ Number 12 นะคะ Travel phrases that you should know ประโยคสุดเท่แบกเป้พร้อมเที่ยวนะคะ ในข้อ 12 ก็คือ สมมุติว่า for example, just in case you order something but the waiter give you other thing else นะคะ เอาของมาเสิร์ฟให้ผิดค่ะ สิ่งที่คุณอยากจะยกมือพูดนะคะ บอกเขาว่า This isn't what I ordered. This isn't what I ordered นะคะ แต่เวลาพูดเนี่ย สีหน้าและน้ำเสียงของเรานะคะ ถ้าเราพูดแบบสีหน้าดุดุเนาะ หรือว่าใช้น้ำเสียงที่หนักหน่วงเกินไปก็อาจจะฟังดูรุนแรงเกินไปนิดนึงนะคะ This isn't what I ordered. นี่ไม่ใช่ของที่ฉันสั่งนะคะนะ Or if you just like, for example, you order beef steak but you got fish and chips นะคะ สมมุติเนาะ สั่งสเต็กเนื้อไปได้สเต็กปลามา หรือ or you order fish and chips but you got beef steaks นะคะ ก็บอกเลยถ้าเราอยากจะพูดให้เพราะขึ้นกว่านี้นะคะ I suggest number 13 นะคะ ข้อ 13 เนาะ ก็จะเพราะขึ้นมานิดนึง แล้วก็ sound มันก็จะดูแบบ soft ลงนิดนึงนะคะ Excuse me, but I don't think this is what I ordered. Excuse me เป็นการเรียกเขามาให้ฟังเราก่อนนะ But I don't think this is what I order. อันนี้ไม่ใช่ที่ฉันสั่งนะคะ เนี่ยความหมายเดียวกันนะคะแต่ว่าให้มันดู soft ลงมานิดนึงนะคะ Okay, for example, you go out and you want to shopping or you want to buy something and you need the discount นะคะ ข้อ 14 นะคะ เอาไปใช้ได้เลย Could you give me a discount? Could you give me a discount? นะคะ ขอส่วนลดนั่นเองนะ ช่วยลดราคาให้หน่อยได้ไหม Could you give me a discount? Could you give me a discount? นะคะ คำว่า discount ก็คือถ้าเราลองสังเกตดีๆนะ count แปลว่านับใช่ไหม ทีนี้ สิ่งนี้ขอให้เขาลดลงอ่ะ อย่านับเลยนะ แบบ 10 บาท ไม่นับไปสัก 3 บาทก็คือลดราคานั่นเองนะคะ dis แปลว่าไม่เนาะ discount ก็คือการลดราคานั่นเอง Or you can say that I would like a cheaper price. I'd like a cheaper price นะคะคำว่า I would เราได้คุยกันไปในข้อข้างบนแล้วเนาะสามารถย่อได้เป็น I'd like ลองพูดตามกูดานะคะ I'd like a cheaper price นะคะ ขอราคาถูกลงหน่อยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็รับชมมาถึง 15 ข้อกันแล้วนะคะ ระหว่างที่รับฟังและรับชมใครที่ต้องการที่จะนำคำศัพท์หรือรูปประโยคเหล่านี้ไปใช้ สามารถแชร์เก็บไว้ได้เลยนะคะ Or once you watch me I'm talking and then you repeat after me นะคะ ฟังคุณครูดาแล้วก็พยายามที่จะพูดตาม Or other than that you can text what is the sentence is about นะคะ ถ้าหูเราฟัง ตาเราดูปากเราพูด แล้วก็มือเราก็ text นะคะ เขียนข้อความพิมพ์ลงไปด้วยก็จะทำให้เราจำและนำภาษาไปใช้ได้ดีขึ้นค่ะ โอเค so then 16 นะคะ มาถึงข้อ 16 กันแล้วค่ะ ข้อ 16 เราอยากจะบอกว่า บอกความต้องการพิเศษของเราออกไปนะคะว่าคุณมีอาหารแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นไหมนะคะ For example, this is the example. Do you have any vegetarian dishes? Do you have any vegetarian dishes นะคะ คุณมีอาหารมังสวิรัติไหมคะ And right here you can replace anything that you want นะคะ ก็แทนที่มันลงไปความต้องการพิเศษบอก special dietary requirements นะคะ บอกความต้องการพิเศษในการรับประทานอาหารของเราใส่ลงไป For example, do you have any dairy free dishes นะคะ มีอาหารจานไหนที่ไม่มีส่วนผสมของนมวัวไหมคะเนาะ If you guys allergic to the milk or dairy food นะคะ Or do you have any low fat dishes นะคะ Now I'm on a diet นะคะกำลังงดอดอาหารอยู่นะคะ I'm on a diet ขออนุญาตเพิ่มเติมให้ตรงนี้เนาะ ถ้าเรากำลังอดอาหารอยู่คนไทยเรามักจะได้ยินบ่อยๆคำว่าฉัน diet จ้า ฉัน diet จ้า มาจากประโยคเต็มๆว่า I'm on a diet นั่นเองนะคะ ฉันกำลังลดอาหารอยู่ So do you have any low fat dishes นะคะ ก็คือสิ่งเหล่านี้คือความต้องการพิเศษของเรา เราบอกไป special dietary requirements ของคุณนั่นเองนะคะ Or do you have any halal dishes นะคะ For example, we are Muslim คุณครูดาเป็นมุสลิมต้องการหาอาหารฮาลาลมีไหมเฉพาะที่เป็นฮาลาลนะคะ ที่อาจจะมี มี meat มี beef or chicken นะคะ มีเนื้อมีไก่ แต่ว่าสำหรับที่มุสลิมทานได้เราเรียกว่า halal dishes นะคะ เป็นอาหารฮาลาลนั่นเอง โอเค so then number 7 ต้องการออกไปเที่ยวละ ก็ส่วนใหญ่ก็เซลฟี่ละ แต่ว่าเราอยากให้มีคนมาช่วยถ่ายรูปให้เราเพื่อมุมมองภาพที่สวยขึ้น or you go out with your friends but you need someone to help you taking pictures นะคะ What you can say is number 17, could you take a picture for me, please? Could you take a picture of me, please? นะคะ ใช้ได้หมดนะคะ จะ of me จะ for me ใช้ได้หมดเลย ช่วยถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะ Could you take a picture of us, please? นะคะ ช่วยถ่ายรูปให้พวกเราหน่อยนะ โอเค or you can say for number 18, same meaning นะคะ same meaning ความหมายเดียวกันเลยนะ ก็คือ excuse me, would you mind taking a picture of me, please? Excuse me, would you mind taking a picture of me, please? ขอโทษนะคะ ช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะ Same meaning, guys. Okay, so then now number 19 มาถึงข้อ 19 กันแล้วนะคะ วันนี้ประโยคมาเยอะมาก เพราะว่าอยากให้ทุกคนแบกเป้พร้อมเที่ยวได้อย่างมั่นใจนะคะ Number 19, if you guys are allergic to something, you can say I'm allergic to. I'm allergic to นะคะ For example แพ้อะไรดี ถั่วแล้วกันเนาะ I'm allergic to beans นะคะ แพ้พวกถั่ว or I'm allergic to แพ้อะไรดี Anything that you're allergic to or I can't eat นะคะ ทานอะไรไม่ได้ก็บอกไป That's the same meaning นะคะ และมาถึงข้อ 20 ค่ะ ข้อนี้พกติดตัวไว้ไม่ผิดหวังนะคะ หลายคนโดยเฉพาะวัยรุ่นนะไม่ต้องวัยรุ่นเนาะวัยคุณครูดาก็ได้เหมือนกัน เวลาที่เราออกไปข้างนอกนะ ไปต่างประเทศบางที sometimes you might not have your internet package นะคะ ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต and then you need Wi-Fi, especially free Wi-Fi. So you ask them, is the Wi-Fi free? Is the Wi-Fi free? มี Wi-Fi ฟรีไหมคะนะคะ ถ้าเขาบอก yes, there is นะคะ มี เราก็ถามต่อเลยค่ะ Can I use the Wi-Fi free of charge or can I have the password นะคะ ก็ขอ password ไปเลยนะอ่ะ อันนี้เพิ่มเติมว่า ถ้าเกิดเขาบอกว่ามีแล้วนะคะ Can I have Wi-Fi password, please นะคะ ขอรหัส Wi-Fi หน่อยได้ไหมคะเนาะนอกจากจะถามว่ามีให้ไหม ถ้ามีก็ขอรหัสไปเลย ต่อไป number 21 นะคะ เข้าไปนั่งรับประทานอาหาร Actually, nowadays I think that this is like for every places เนาะ they have like non-smoking area already นะ But if for some places that you go and you still see, if for example some country they still smoke in public นะคะ ยังคงสูบบุหรี่ในที่สาธารณะ and then you need some like non-smoking seat นะคะ so you can ask that, "I'd like to have a non-smoking seat, please" นะคะ เวลาเข้าไปที่ร้านอาหารเนาะ or maybe yes, in the restaurant, and you don't want to smoke or you don't want to smell the smoke, you can ask that, "I'd like to have a non-smoking seat, please" นะคะ ขอที่นั่งแบบไม่มีการสูบบุหรี่นั่นเอง Okay, so this is the things that I just finished is about Travel phrases that you should know นะคะ ประโยคสุดเท่แบกเป้พร้อมเที่ยวนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ For you guys who are interested to register my English course, you can inbox me. So now I have Happy English นะคะ ก็คือคุณครูมีคอร์สเรียนสำหรับลูกๆประถมถึงมัธยมต้นนะคะ Happy English เป็นคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ 5 in 1 เนาะ ก็จะมีหลากหลายทักษะให้ลูกๆได้ฝึกฝนกันนะคะ ทั้ง phonics, reading, writing นะคะ เยอะแยะมากมาย เพียงราคาคอร์สละในส่วนของคอร์สเรียนเนาะเป็นรายเดือนก็สามารถ inbox มาได้เลย แล้วก็ still have another one, Talkative English นะคะ ซึ่งก็เข้ามาสำหรับคนที่ต้อง Okay, already, so I think that's all for today. Hope you guys enjoy and we will see you again. Bye.